สวัสดีปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องท่านผู้ชม เพื่อนพ้องน้องพี่ญาติสนิทมิตรสหายทุกคนทุกท่านครับ อย่างเข้าสู่ปีใหม่แล้วน้องKHAINUIก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่มีความปรารถนาดีมาอย่างครอบครัว และก็ทีมงานศูนย์ข่าวและรายการKHAINUIสื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนาสังคม ก็เลยถือโอกาสวันนี้วันดีวันที่ถือว่าเป็นวันมงคลที่เราจะได้มอบและการรับพรซึ่งกันและกันนะครับ ให้พรนั้นแหละครับท่านผู้ชมครับที่ให้น้องKHAINUIมาจงกลับถึงท่านผู้ชมเป็นรอยเท้าพันเท้าและก็วันนี้ให้บุญกันเลยครับ บุญแปลว่าความสุข นะครับสุโขปุญญาสาอุจโยการสร้างสมสบุญนำสุขมาให้บุญแรกแห่งปี วันนี้ได้ไปรวมกิจกรรมแห่ผ้าห่มองค์พระบรมธาตุเจดีย์พร้อมกับคณะของจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยผ้าพื้นแรกก็จะเป็นสมเด็จพระสังฆราชนะครับ แล้วก็พื้นต่อไปอีกสี่พื้นก็จะเป็นเรื่องของพระครูสีกา กาแก้ว การาม กาเดิม กาชาด ถ้ายังพอมีเวลาจงรับบุญจงรับพรจงรับสิ่งประเสริฐนี้สื่อสารผ่านศิลปินพื้นบ้าน ตานู่นุยครับ จะมาแสดงความรู้สึกว่าวันนี้เขารู้สึกปันปรือในการที่ได้รวมอวยพรปีใหม่ กับน้องKHAINUIครับ
ขอบคุณพี่KHAINUIวันนี้มาเจอพี่กับปีนู่นนุยก็อวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีปีใหม่อันนี้ก็เพิ่มปีใหม่แล้ว พรได้ที่ท่านให้มาไอ้พรนั้นจึงกับจึงกันเป็นรอยเจ้าปันเจ้าครับนะ วันนี้น้องนู่นนุยมารวมแม่ป้าผมมงประกาศรับบุญปีใหม่ด้วยกันครับนะให้พรก้องประโกกาเดิมกาแก้วประโกการามประโกกาจาด หรือว่าที่กานะครับท่านผู้ชมตรงถึงแค่ตกฐานตอนนี้เราอยู่ที่ต้นราดำเนิน กระบวนแอ้ป้าอุโมงค์ประกาศออกจากบริเวณ หน้าพระพุทธเจ้าศาลากลางครับเออแล้วก็ บ้านศาลากลางเร็วก็เดิน บ้านโหนาฬิกา บ้านโหนาฬิกาแล้วก็ บ้านชาติชายดัดว่าโรงเรียนประกาศแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าสู่วัดประกาศ แต่ตอนเดียวเราจะได้อมฟ้าองค์ประกาศ รับบุญแรงแห่งปี แต่ว่าเจ้านี่เป็นฟ้าจากสมเด็จพระสังฆราชนะ ประจานมาก็อนุโมทนาบุญด้วยครับนะแต่ทุกใจนี้ปีใหม่ก็อย่าลืมที่จะเป็นเปิดบ้านพี่น้องเออ โนรายกตู้หม้อดกลูกแล้วยังแต่ประกาศเราเราต้องช่วยกันคนละมือต้องมือ นี่ปีน้อยก็เลยคืนจะร้องเหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าต้องมางานนี้ เออวัดดีปีใหม่จบจานแล้วครับว่าสวัสดีสวัสดี